กิน
ของเป็นญาติหมดเลยเนาะ
กินกับพี่กัน
อ่าก็คือเราติดต่อซื้อขายกันนะโดยให้ให้โอนเงินผ่าน
อย่างนี้นะคุณพี่เนาะ ตามตามที่เห็นนะครับ
บัญชีนางปานีบุญมาคำป้าคือนางปานีบุญมาคำใช่ไหม
อืม
ไม่
ก็
ให้
ไม่ไม่
ก็
โอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยห้าศูนย์เก้าศูนย์สองสี่เจ็ดเก้าแปดหก
คือคือเรื่องเรื่องนี้ตำรวจไม่มีปัญหาแล้วครับเพียงแต่ว่าเอออยากอยากให้ทุกคนเห็น
อืม
นะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยได้โอนเงิน
ว่าพยานเห็นว่า เราเข้ามาเนี่ย
ล่อซื้อมาเป็นจำนวนสองครั้งนะครับ
ทำถูกต้อง
อืมอืม
แล้วก็วันนี้เพิ่มเติมนะ
ถูกต้องครับไม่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 มีอะไรใส่ร้าย
อันนี้เป็นบัตรเอ ที เอ็มของธนาคารกรุงไทยเนาะ
เนาะยิ่งยิ่งมีคุณพี่มาผมก็ดีใจนะ
อืม
บัตรนี้นะ
ที่มามามาดูด้วยว่าเออตำรวจทำ
เดี๋ยวผมขอ ยึดไว้ก่อนแล้วเงินถอนออกมาหมดหรือยัง
ถูกหรือเปล่า
อืม
เงินเงินนี่ป้าถอนออกมาหมดหรือยัง
หมูก็ไปซื้อเก้ง
ถอนหมดแล้วโอเค
โอเคครับ
ก็ไปซื้อเก้งก็มีที่เก้งนั่นแหละกะ
โอเคได้ อ่าอ่าโอเคแล้วไปซื้อที่ไหนมา
พม่าป่ะวะ
พม่า
อืม ได้ชายแดน
รู้ไหมว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
โอ้นี่หูกายังหมูอืมโอ้มันมัน
รู้ไหมว่าผิดกฎหมาย แล้วทำไมยังทำ
ก็มันมามีท่านเจาะหาว่าหากินนั่นกาตำรวจ
ไอ้คนอื่นเขาก็มีอาชีพเยอะแยะ
ถ้าอื่นบ่มีต้องมีนาเฮาบ่มีนี่ยัง
ไป ถ้างั้นไม่มีอะไรแล้วเนาะเดี๋ยวไปที่โรงพักนะครับ
ไม่โผ
เดี๋ยวไปโรงพัก ไป
แกก็น่ารัก
เดี๋ยวส่วนญาติเนี่ยตามมาที่โรงพักได้นะครับเป็นสิทธิ์
แกก็ไม่ว่าอะไรเลย แกก็เข้าใจ
คือเรามีการติดต่อซื้อขายกันเนาะ
อืมอืม
เนาะ ให้ป้าเป็นคนให้โอนตังมา ครั้งแรกคือห้าพัน
อืม
นะครับแล้วเมื่อวานอีกสี่พันถูกต้องไหม
ถูกต้อง
นะ
อืม
ก็คือตกลงซื้อขายกันในตัวแรกเนี่ย
อืม
โลละสี่ร้อยทั้งหมดยี่สิบสี่โลเป็นเงิน เก้าพันสองร้อย ให้โอนมาก่อนครั้งแรก ห้าพัน กับ สี่พัน เป็น เก้าพัน คงค้างสองร้อยนะครับ
ติดหนี้เนาะกับค้าขายของบ้านนอกเนาะ
แล้ววันนี้ก็มีการ ขายเพิ่มเติมก็มีการ ตำรวจเนี่ยก็ลงประจำวันไว้เนาะเอาเงินมา ซื้อป้านะครับก็ พบเงินเนาะอยู่ในกระเป๋าข้างขวานะกระเป๋าเสื้อข้างขวา
อืม
ป้ายอมรับเนาะว่าว่า
อืมอืมอืมแม่นะใจกะ
ป้ายอมรับไหมว่าป้า จำหน่ายสัตว์ป่าคุ้มครองให้กับสายลับของตำรวจ ยอมรับเนาะตรงนี้ยอมรับเดี๋ยวดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวให้ป้าเนี่ยเป็นผู้นำเข้าตรวจค้นสมุดบัญชีนะครับเดี๋ยวต้องขอสมุดบัญชีแล้วไหนโทรศัพท์ป้า เดี๋ยวต้องขอยึดโทรศัพท์ไว้ก่อนเพราะว่าโทรศัพท์เนี่ยใช้ในการติดต่อซื้อขายนะ เบอร์เนี้ยคือเบอร์ของป้าที่ใช้ในการติดต่อซื้อขายกับสายลับของผมนะ มีรหัสมีอะไรไหม
อืม
โอเค
อืม
ไปเดี๋ยวก็เป็นการล่อซื้อนะครับ
แล้วมัน นั่น
อ่าเป็นการล่อซื้อนะครับ
โอ้
เงินเนี่ยเจ้าหน้าที่ลงประจำวันไปแล้วนะ
อืม
เมื่อกี้คนที่เขา ขายเนี่ยเขาเอาเงินมาให้ป้าเอาเงินใส่ไว้ตรงไหน
เนี่ยจ้ะ
เอาเงินอยู่ตรงไหนเอาเงินออกมาเอาเงินออกมาเดี๋ยวมาเปรียบเทียบกับประจำวันนะ
เงินมาดูครับ
อืม
เมื่อกี้ซื้อขายกันในราคาเท่าไหร่
กิโลสี่ร้อยเดี๋ยวก่อนเนอะฮะ
ทั้งหมดเท่าไหร่เขาให้เงินมาเท่าไหร่เมื่อกี้
คือผ่านหมูได้หาเนี่ยเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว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 ป้ามาอยู่อย่างนี้ป้ามาอยู่อย่างนี้
ใจเย็นป้าใจเย็นอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้ครับขออนุญาตครับ
มีอะไรกระเป๋าเสื้อเปล่า
อันนี้ป่าเงินป่าบะมี
นี่นี่อันนี้เงินนี้เงินอยู่เปล่านี้
ตอนนี้กระเป๋านั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นะ
แจ้ง
ในกระเป๋า
แจ้ง
อ่ะ
อ่าคุณป้า
เดี๋ยวเอาเงินออกมาเปรียบเทียบ
สารวัตรสารวัตรแจ้งเขาก่อนว่าเราเป็นตำรวจที่ไหน
นะครับคุณป้า
อืม
เดี๋ยวป้าเขาไม่รู้
ขออนุญาตนะครับ
อืม
นะครับผมพันตำรวจตรีนะครับชานนท์
ส่วนอันนี้ขาอะไรพวกนี้ก็ของเขาแน่นอนนะนะ
แน่นอนครับแน่นอน
มันจะเป็นลักษณะสองกีบอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับผมอันนี้เป็นเก้งธรรมดา
อ่ะ
ผมยิง
ใช้ลูกกดหรือลูกอะไร
บอกหูป้าซื้ออย่างเดียว
เหรอ เนี่ยมันมีร่องร่องรอยของการ
ปืนนั่นกัน
ของการยิงอะนะ
อืม บูบได้มันโล่นเลยแต่ฮะ
ฮะ
มันโล่นโวย
วิ่งเว้ยค่ะ
วิ่งวิ่งวิ่งเร็วเออวิ่งเวยท่านผู้กำกับงง
วิ่งเร็ว อ่า อ่า
มันโล่นโวย ภาษาในพิมพ์
จำไม่ได้
ไม่ใช่
ลูกซอง
ซองนะเก้าลูกเก้าเม็ด
ส่วนมากจะใช้ลูกซองครับ
อืม
อืมพอน่ะแล้วนะ
ฮะ
พอแล้วนะ
ส่วนมากส่วนมากจะลูกซองนะ
อ่าได้ได้อ่าโอเคตามสบายข้างหนึ่งก็สามโลครึ่ง หนักอยู่กิโลละ
พันกว่าบาทแล้วสี่ร้อย
ขายกันอยู่ประมาณสี่ร้อยบาท
สี่ร้อย
ครับ
ราคาท้องตลาดนะ
โลสี่ร้อยครับ
สามสิบ
ประมาณ
อันนี้เขาได้ดูว่ากี่กิโล
อันนี้ขาหน้า
ใช่ใช่ครับ
สามสิบกิโล สามสิบกิโลโอ้
ใจ
ชิ้นหนึ่งก็เฉลี่ยประมาณกัน ประมาณสองกิโลครึ่ง
ไม่หนีกันเนาะนิดหน่อย
พันกว่า
เวลาขายก็จะ ต้องมีหัว การันตีว่า
หัวไม่มีเขาใช่
ของแท้
ไม่มีเขาครับ
ประมาณกิโลครึ่ง
หัวไม่ค่อยมีเนื้อ
อันนี้เครื่องในมันกล้านี่เครื่องใน
ไม่มีเขี้ยวนะ
ข้างในมัน
อันนี้อันนี้ถุงเครื่องในขายได้หมดทุกอย่างขายได้หมด
ทุกอย่างหมด
เครื่องในมันกี่กิโลแล้วเนี่ย